สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันใน ganesha Channel รีวิวนะคะ
ในการใน channel
แล้ววันนี้นะคะเรามีเตานะคะที่สั่งมาจากออนไลน์นะคะ ในราคาร้อยกว่าบาทนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอะไรลูก
โควิดครับ
ช่วงกักตัวนะคะ ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่นะคะ แล้วช่วงนี้รู้สึกว่าแบบอยากกินพวกปิ้งย่างอะไรเนี่ยค่ะ ก็เลยไป search หาทางอินเทอร์เน็ตมานะคะ เราก็ได้พบว่ามี เตาปิ้งย่างค่ะในราคาร้อยกว่าบาท oh my god นี่ค่ะสั่งมาจากจีนนะคะ เพื่อนๆเปิดกล่องมาโอ้โหอะไรเนี่ยร้อยกว่าบาท ค่ะเปิดกล่องมานะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ มีเซตอะไรตะมูตะมีในกล่องเยอะแยะเลยค่ะ จะมีปลั๊กแปลงไฟนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะไฟ เพราะว่าเผื่อสำหรับว่าบ้านไหนอ่ะจะใช้ตัวปลั๊กตัวนี้ไม่ได้เขาก็จะมีตัวแปลงให้นะคะ เพราะว่าเตาตัวนี้สั่งมาจากประเทศจีนนะคะ ตัวนี้อะไรลูกซิลิโคนสำหรับทาน้ำมันหรือทาเนยนะคะนี่อะไรครับ
แป้ง ตะเกียบครับ
ตะเกียบสำหรับปิ้งย่างค่ะ แล้วก็ไม้พายนะคะ โอ้ที่สำคัญ
สกอตไบรท์ครับ
มีสกอตไบรท์ให้ด้วยค่ะเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น กระดาษซับมันนะคะสำหรับทำปิ้งย่างโดยเฉพาะเลย เดี๋ยวเราไปดูซิว่าตัวเตาเนี่ยค่ะ โอ้ยดูสิหนูลองจับดิสลูก
โอ้
อุ้ยน่ารักอะเพื่อนๆตะมูตะมีอะค่ะ ราคาร้อยกว่าบาทนะคะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มสวิตช์ปิดเปิดเร่งระดับความร้อนของตัวเตาให้ด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอช้าเราไปลองกันเลยไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเวลาไปเตรียมของแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะ เตาของเราก็พร้อมแล้วนะคะ แล้วก็หมูของเราก็พร้อมแล้วค่ะ
โอ
เดี๋ยวเราไป้ลุยกันเลยเนาะ เดี๋ยวเปิดสวิตช์ไฟแป๊บนึง
น่ากินมากเลยครับ
อ่าตอนนี้เตาของเราก็ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่เขาแถมมาให้นะคะ ทาลงไปบนเตาเนาะ นี่ อุ้ยใช้ได้ค่ะเพื่อนๆ ร้อนอยู่นะนี่ น่าจะเคลือบเทฟลอนค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อป้องกันการติดกระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปย่างหมูกันดูค่ะ นี่ หมูสามชั้นน่ะ โอ้ยชูชาแล้วอะ น้ำลายไหล
โอ
นี่
้
โอ้เตาฮอก็ทำความร้อนได้ดีอยู่ค่ะ รู้สึกว่าจะมีเสียงตัดนิดนึงอะมันมีระบบตัดไฟด้วยค่ะเพื่อนๆโอ้ราคาร้อยกว่าบาทถือว่าเลิศมากอะเลิศจริง
อืม เลิศมากเลยครับ
อืมมาดูซิช่วยกันดูว่าหมูสุกยังครับ นี
อื่ ม
นี่แล้วเราก็จะมีเห็ดด้วยนะคะ เราจะเอาเห็ดออริจินะคะ นี่โอ้ยอารมณ์นี้คือแบบว่าไม่ต้องไปแล้วค่ะร้านปิ้งย่องปิ้งย่างย่างกันอยู่ที่บ้านค่ะก็จะเห็นนะคะว่าจะมีควันออกมาที่กระทะนะคะแต่ว่าก็ไม่ค่อยแรงค่ะโอเคเลยอะถ้าแบบว่าเพื่อนๆที่แบบว่าอยู่คอนโดคนเดียวหรือว่าอยู่แบบว่าสองคน อะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเลยค่ะ ถือว่าใช้ได้เลยอะมีเริ่มสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ อืมสุกไวอะ ร้อนใช้ได้เลยอะ โอ
อื้ ม
อ่า โห เลิศจัดเลิศเลิศกระทะเขาเลิศจริงค่ะเพื่อนๆหมูก็เริ่มจะสุกแล้วว่าโอ้ยเห็ดอื
ครับโอ้โห อื
มอ่ะลองกินสิลูกอ่า
ม
เดี๋ยวเรามาลองกินหมูกระทะนะคะ จากเตา ที่สั่งมาจากจีนนะคะอืมนี่ค่ะเราก็จะมี
อืมอร่อยมากครับทุกคน
น้ำจิ้มนะคะว้าวเดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดู
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
อืม คือเลิศมาก สุดยอดของความเลิศ
ว้า ว
พูดเลย อืมร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆอืม โอ้ยใครที่แบบว่ากำลังมองหาเตานะคะแนะนำตัวนี้เลยค่ะคือบอกจะบอกขอบอกว่าเลิศว่า จะบอกว่าเลิศเวอร์อะ พูดเลยอืม อืม อืม นี่ค่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะ
อืมอร่อยมากเลยครับ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากเลยครับ
นี่ อุ้ยเลิศอ่ะเลิศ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 ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาเตาปิ้งย่างสำหรับปิ้งกับเพื่อนๆที่หอพักคอนโดหรือที่บ้านนะคะหรือจะปิ้งกับครอบครัวเนี่ยแนะนำเตาตัวนี้เลยนะคะ สองถึงสาม คนนะเอาอยู่ค่ะเพื่อนๆแล้วบอกเลยว่า ไม่ต้องรอนานค่ะแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วอ่ะพูดเลย แล้วคือรสมาก อืมอืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อืม อืม อ่ะลองเดี๋ยวไปลองชิมเห็ดออรินจินะคะว่าตัวนี้มันจะสุกได้ไหมนะสุกไหม อืม อืมสุดยอดอืม แนะนำเลยอ่ะค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้เบลและเพอร์ซี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปในการรีวิวครั้งต่อไปด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ